เอาสวัสดีครับผม เดี๋ยวคลิปนี้พาดูท่านสัปเหร่อเทข้าวหน่อย เพราะว่ามี FC คอมเมนต์มานะครับ ว่าให้วางท่อ PVC ในถังอุ้มอีกท่อนนึงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าท่านสัปเหร่อวางหรือยัง เทออกบ่เนาะนี่เนาะข้าวเปียก ข้าวมันเปียกครับ อาจารย์ข้าวเปียกจะเทออกบ่เนี่ย
จักจะล่อง
เขาบอกให้เอาท่อ PVC บ้างข้างนั่นอีกท่อนนึงไหม เออ มันลงแห้งไหม มันลงหลายนะ มีท่อ PVC ไว้อยู่นี่ เขาเปียกพร้อมนะนี่ ดึงขึ้นวะนี่ ตั้งแต่เขาแห้งๆก็ยังสายพันธุ์ที่ไหมเหลเพราะไหมเหลอยู่นี่
โอ้มันเร็วแต่ว่าไปไหน
เออ
ตรงไงดิ มันออกนาแรกเนาะออกนาสองนาไฟสี่
มันออกหรือมันเข้ามาขึ้น
มันออก
มันออก โอ้ย
ออกไปทางให้นั่นล่ะ ให้เขาติเขาไปเยี่ยม
ใครก็คิดว่ามันแล่นเขาไม่ได้ปลาเขาขึ้น โอ้ยแก้ว มันแล่นออกครับว่าแต่มันแล่นเขา โอ้เทออกเลยว่ะ ถือว่ามันออกเร็วมากนะครับ มันออกเร็วอีกเลยเนาะ เจ้าท่อพี่ที่ว่างอีกเด้อพวกพี่บอก ว้าย ดูอ่ะมันลงเร็วมากนะนี่ แล้ว เออ ท่าน มาแล้ว ต้องเอาท่อ PVC วางทางนี้อีกหรือเปล่าครับ มันค่อนข้างจะลงเยอะนะ เก็บท่อกันเก็บท่อกัน เออมีทางมีทาง
รถข่อยจะได้แห้งถึงมันจะสีหมุนอย่างเดียวเลยวะ
มันบ่ เออให้มันแห้งหน่อยเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาท่อ PVC วางทางนี้อีก
อืม
เขาว่ามันลงเร็ว
เดี๋ยวก็จะเป็นอย่างนั้นมันไหลอยู่
มันไหลอยู่บ่ จากละย่านว่ามันหนักสายพานมันสิไหม
ทำมาตีดีกว่านี้ห้าไร้ซาเลยจัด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 
แม่นบ่
อืม
ย่านมันไหลซาบ่บัดนี้
แม่น
เอาซ้ำนี่บ่ เอาซ้ำนี่ก่อนครับมันเทได้อยู่สั่นเอาซ้ำนี่ปิด กดสายพานอาจารย์
หมดแล้ว ไปยังไง ตาเขาอยู่หันละ หน้าบ้านเฮิน เช่ามาเปิ้ลมันทางแค่ทางมันลงไม่ได้ลงมันทางมาเลย
เจ้างัด
จมมา
งัดอันไหม เออเอา
อันไปกะ สาธุ แกงล่างมัน
เฮ้ยใส่การได้ เมียนี่น้อยนึงเดี๋ยว สนเฟียงวะ
บ่จะว่าไปท้ายรถตัวขาดบ่
บอมันไปจวดวะมันสวนนี่บ่ได้
รถดม
เอาปิด
อันนี้ว่าไงดิ
ใส่การได้อยู่ โอ้บ่อยู่ เออนั่นละ ต้องใส่ความรุนแรงจักหน่อย
เข้ากะไปเรื่อยๆเนาะ
คอยไปจังซี่แหละ เดี๋ยว ต้นสโนไหม
คงแค่มือลงรถไว้ได้ให้เข้า เดี๋ยวว่าเข้ามึง
ฮะโว้วอ่านเอาแล้วหมูอาจารย์
นะ เงียบก่อนนะ
อ่านเอาจนแล้วคุณบ่มื้อนี้
เอา ก็ยังอยู่จักไฮ่เอง
เหลือไฮ่ยาวสองไฮ่จากสานี่ลงไปกับขางนี่แม่นบ่ กับเทิงๆ พุ้นอีกสองสามไฮ่ โอ้ ก้าวหน้า ก้าวหน้า เพิ่นว่าเพิ่นจะเอาให้แล้วเด้อมื้อนี้
โอ้ย เอาบ่แล้วเด้อเว้ย
ฮะ
อาทิตย์หนึ่งเลย
ตัวเกี่ยวก่อนจนลูกเขาเขียวแล้วครับ
เออ กลับไปลูกเขาเขียวไปแล้ว
อู้ คือแน่นแท้วะ
พวกเรียกกล้วยจะจมเลย
เอาไป เออ กลัวข้าวเปียก กลัวมันจะเทไม่ออกครับ เพราะว่าข้าวมันลงเยอะ แต่มันก็เทออกอยู่ครับ ก็ถือว่าดีอยู่ แต่ก็เหลือแต่งานหยาบเลยนะครับ มีแต่ข้าวล้มเลยวิ่งใหญ่ นี่ครับ เหลือสองสามไฮ่ยาวๆ ไปฮอดพู้นล่ะ เบิ่งไฮ่นี่วะ ล้มเบิดเลย แต่ก็ดีที่มันไม่มีน้ำครับ มันแฉะๆ นิดหน่อยเอง บอกว่าเห็นหนู หนูแล่นเข้ามาพี้ก็บ่บอกกัน เฮาก็ยืนอ้อมอยู่หั่น โอ้ย อาจารย์ ไอ้คนนั้นไปยืนจอบ โอ้ย เงือดไหล แต่ก็อาจสิได้ไล่หนูอยู่ครับ ไฮ่นี่ล่ะ หนูว่าตัวส่ำแขนนี่ แต่ดอกขางไม่ใช่ ป้าอ้อยอ่ะ อันไปดอกมันอยู่ในไฮ่นั่นล่ะ เดี๋ยวค่อยไล่หนูให้นี่ครับ เดี๋ยวให้เกี่ยวกัน เออ สัปเหร่อว่าจะเอาให้เสร็จวันนี้ ป้าโธ่ อีเปาะ เคยน้อย ก็ถือว่าเกี่ยวดีอยู่ครับ คล่องอยู่วันนี้ ยุ่งยังยุ่งยำแต่เช้าล่ะ พู้นน่ะ หัวมันแท้แล้วพู้น ลงไฮ่นี่แล้วบาดนี้ บาดนี้พู้นล่ะ ฮอดพู้นล่ะพี่น้อง พู้น กกไม้พู้น ไฮ่หนึ่ง ก็สิยาวจักหน่อย เป็นตาได้เห็นบ่เนาะ หน้าหนูนี่เนาะ มื้อนี้เนาะ แล่นข้ามไปแล้วก็บ่บอกเขาเด้ เขาก็ว่ามันอยู่นี่ก็ย่างหาจน โอ้ย แก้ว เออ ให้มันติดซะเด้ออยู่แกนั่นน่ะ <laughs> เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับพี่น้อง รอติดตามกันคลิปหน้าครับว่าเราจะเจอหนูหรือเปล่า อ่ะ คลิปนี้สบายดีครับ